แต่อ่อนซ้อนเนี่ยเป็นสันเป็นสันเลย คอนเดียวดอกหน่อยดอกใหญ่เนาะ
ออกน้ำกกยืนเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า สวัสดีค่ะพ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 จ้า มื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดบดคือเก่าจ้า
เลาะเบิ่งเฮ็ดดินก่อนอยู่เนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
ครับผมเลาะสองสามหมครับบ่
กำลังเดินเสือจ้าพี่น้องเห็ดดิน
ครับผมบ่ท่านเห็นครับ
ก็เลยขึ้นมาเบิ่งเห็ดบดจ้าพิกัดกับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
ครับ
ไปดุนกับแม่ป้ามีจ้ามื้อนี้สิมานบ่จ้า
ครับผม
เห็นแล้ว <laughs> นี่ดอกใหญ่ดอกงาม ดอกงามแห่งพี่เนาะ มื้อนี้สิมานคือมื้อวานมาเนาะพอปะมีเนาะ
บ่ปานใดแล้วแม่ป้ามีส่วนมากก็สิเหลือมือละ
จ้า ดอกใหญ่เนาะดอกใหญ่กว่าเมื่อวานนะจ๊ะ แต่อ่อนซ้อนเนี่ยเป็นสันเป็นสันเลย โอ้ย ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอากระตามาหน่วยเดียวเด้อพอมี
ตามมาโดยเดียวก็ว่าสิมาเลาะเบิ่งเฮ็ดดินนี่แหละเนาะ
จ้า ตัวเฒ่าแล้วก็มีเนาะ สงสัย
เป็นคนละรุ่นนะ
แต่รอบก่อน ดอกงามดีเนาะ คอนเดียวดอกหน่อยดอกใหญ่เนาะ
ที่แม่ป้ามี
ดอกหน่อยก็ยังมีอยู่เลยพอประมีน คอนยืนเนาะ
ครับ
มื้อนี้ดอกงามเนาะ
เป็นเห็ดเหลือมือเนาะ
จ้า
อยู่ทางใต้นี่นะปีนขึ้นมา ปีนได้บ่
ดอกนะ มื้อนี้เก็บเห็ดเหลือเมื่อวานเนาะพอประมีเนาะ
ครับ
ดอกงามจ้ะมื้อนี้ฝนมาห่ำ ดอกนี้ ไก่ค้อนก็มี ค้อนใดคนไปเห็นก็ดอกใหญ่กว่า บ้านเนาะพอประมีเนาะ
ครับดอกคือควรครับ
เมื่อวานเก็บแบบมันมือเลย
ออกน้ำกกยืนเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
เอาเก็บเลย
ตาหน่อยสิเต็มเลยเด้อพอปะมี
มาตาเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า มื้อนี้ก็ดอกใหญ่แน่จ้าพี่น้อง เก็บงามกว่าเมื่อวานอยู่เนาะ
ครับ
เมื่อวานก็งามอยู่จ้ะแต่ว่าเมื่อวานนี่เพิ่นก็สิมีดอกถือฝนเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
อุ้ยเงานี่ ตัวนี้อยู่ในเงาเลยจ้ะ ถือน้ำงาหน่อยๆจ้ะ งาหน่อยๆตกลงเนาะ
มีแต่คนมองขามเนาะแม่พวกนี้เนาะ
จ้า เงานี่ โอ้มาดึงเนี่ย
ออกส้มดอกเก่าเลยเนาะแม่ปามีเนาะ
จ้า เพิ่นหักลงใหม่เลยนี่เนาะ ว่าส่วนมากก็สิเก็บค้อนใหญ่เนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
จงมีจักดอก หลายดอกตัว ในงานหน่อยๆจ้ะพี่น้อง บ่แน่คักๆบ่เห็นได้เนาะพอมีเนาะ
ครับ ขอนนี้เนาะ
จ้า
ตายื่นครับ
บ่ทันตายได้พอมี
แม่นบ่
ยังมีใบอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากเกิด
ใส่ละ
พูนยังมีใบอยู่
นี่เนาะ
จ้า
เก็บเลยเนาะ
จ้าอุ้ยพี่น้องเอ้ย งามแฮงจ้า ผู้มาแกงแกงผู้มาซุปซุปเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
เมื่อวานแม่ปะมีซุปจ้ะ ยาซุปแม่
ดอกน้าก็เมื่อวานเนาะ
จ้า
บ่ถือฝนครับ
เมื่อวานแม่ปามีได้กินซุปเห็ดแล้วจ้า มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เก็บเห็ดนะแม่ปามีจ้า เมื่อวาน FC เพิ่นก็แนะนำว่า บ่ต้องดึงแห้งเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ มันเตือกับฝาวเนาะแม่ปามีเนาะ
จ้า
ดับสุดท้ายบ่หันเนาะ
เกิดขึ้นไปแต่หาพี่จ้าพี่น้อง
พอเห็ดขอนขาวเนาะแม่ปะมีเนาะ
จ้า เก็บใส่ถุงจ้าพี่น้องเห็ดขอนขาว
บ่เก็บก็จักสีจังไดเนาะ
จ้า
มาหาเห็ดอยู่แล้วครับ
แม่กินได้อยากเอาเบิดจ้าพี่น้อง
หลายเติบอยู่ในนี้เนาะแม่ปะมีเนาะ
จ้า
เก็บใส่ถุงเนาะ
จ้า
แยกกันไว้ครับ
เสียงเหลือกตอมเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ เหลือกระไรครับฝนตกใหม่เนาะ
จ้า
เก็บแต่ฝนมาเนาะครับ แบ่งเก็บ
เฮ็ดตีนปอออกตัวนี่
แม่นบ่
จ้า
ว่าแต่เฮ็ดขอนขาว
แกงก็ได้ซุปก็ได้คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
เห็นแต่ในกล่อง บ่แม่นเห็ดขอนขาวเห็ดตีนปอกเนาะ
จ้า เห็นเห็ดบดเบิ่งเด้เนาะ
เห็ดบดก็ได้เก็บไปเรื่อยๆคือกันละ
เห็ดบดก็บ่เต็มค้อนนะพอประมีเนาะ
ครับ
เพราะว่ามือสองแล้วจ้ะ
เสียงกระหอกตรงนี้
ดอกน้อยก็มีเนาะ ขอนนี้งามๆเลยจ้ะ บ่แม่นค้อนแค่หินเลยพอประมี ค้อนสีเนาะ หอยเดียวก็มี
ออกไหมเนาะ
จ้า มีโอกาสเกิดอีกแล้วพอประมี ใหญ่ไว้เนาะ เฮ็ดยามเฮ็ดน้ำฝนบ่แม่นเฮ็ดน้ำหมอกเนาะพอประมีเนาะ เพิ่นก็สิใหญ่ไว้แน่จ้ะ
ครับ อยู่ลึกๆคุณ
จ้า ไก่ค้อนเลย พอดีแกงเลยซ้ำนี่ แต่อีโคนพี่น้อง โอ้ย นี่
ครับผมเป้าหมายก็คือมา เบิ่งเห็ดดินเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าส่วนที่พ่อปามีกับแม่ปามีไปบ่ทันออกจากเห็ดดิน
ครับผม
ก็เลยขึ้นมาเบิ่งเห็ดบดเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับส่วนที่เพิ่นออกก็มีเนาะเพิ่นได้เก็บอยู่ครับ
จ้า มื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นหลังภูจ้าพี่น้องก็รอแถวจ่ายพระลานเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผมเบิ่งผลงานครับ
จ้า
เนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า เห็ดบดเต็มตาหน่อยจ้ะก็ใส่ถุงจ้ะใส่ถุงกระไรเติบอยู่จ้ะพี่น้องก็ได้เฮ็ดตีนปอกน้ำจ้า
ดอกเห็ดครับ
งามๆเลยจ้ะมื้อนี้
งามเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
บ่เปียกครับ
ฝนบ่ตกห้ามฝนพอปะมิ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าจ้า